ตัวหนังสือเวลาที่เราถ่ายเซลฟี่เนี่ยตัวหนังสือสังเกตไหมคะ F94 เนี่ยอันนี้คือโค้ชต่ายใช้กล้องหน้าถ่ายหนังสือมันจะกลับด้าน แล้วเวลาที่เราจะให้ตัวหนังสือมันกลับเนี่ยเราทำอย่างไรนะวิธีการนะคะก็ให้เราติ๊กนะคะตรงพื้นที่ว่างในรูปที่เราจะกลับด้านแล้วให้เราติ๊กเข้าไปในอันแรกเลยนะคะที่โค้ชต่ายบอกนะคะคือตัดต่อขยายเสร็จแล้วให้เรากดนะคะเข้าไปสามเหลี่ยมข้างล่างเห็นจะกลับนะคะเห็นไหม KF94 ก็จะกลับเรียบร้อยแล้ว2ก็คือสติกเกอร์นะคะเวลาที่คุณอยากจะตกแต่งรูปภาพนะคะคุณจะใส่สติกเกอร์ให้มันมีลูกเล่นให้มันมีลวดลายนะคะคุณก็เลือกเข้าไปได้เลยนะคะเห็นตรงข้างล่างวงกลมสีแดงไหมโค้ชต่ายจะวงไว้ให้นะคะคุณไปลองหัดเล่นเนาะไปหัดใส่ เพิ่มข้อความในภาพนะคะก็คือช่องนี้ ให้เรานะคะเลือกนะให้เราเลือกรูปภาพนะคะที่เราจะใส่ตัวหนังสือนะคะโดยติ๊กไปตรงพื้นที่ว่างนะคะอย่าติ๊กให้มันเป็นสีเขียวขึ้นเนาะ ให้ติ๊กไปตรงพื้นที่ว่างนะคะจะขึ้นแบบนี้นะคะเราก็เลือกตัว T เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็วางนะคะราคาที่เราก๊อปมาหรือเราจะพิมพ์ก็ได้นะโค้ชต่ายเลือกที่จะวางเราเปลี่ยนสีได้นะคะจะเป็นสีอะไรก็ได้ปรับขนาดนะคะและปรับสีตรงตัว T ใหญ่ไปลองเล่นกันดูนะคะไปลองเล่นกันดูก็ใส่ ทึบนะคะให้เขาได้เช่นเดียวกันเสร็จแล้วก็กดลูกศรนะคะด้านล่างเลยนะคะการแปลภาษาและการคัดลอกตัวหนังสือนะคะเราจะต้องแปลฉลากนะจากตัวสินค้านะคะวิธีการนะคะให้เราติ๊กรูปภาพที่เราจะใช้แปลแต่ว่าอย่าติ๊กเขียวให้ติ๊กพื้นที่ว่างทำในไลน์นะคะให้เราเลือกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะเราเลือกไปตรง A อันสุดท้ายนะคะให้เราเลือกไปตรง A อันสุดท้ายเขาจะคัดลอกภาษามาทีนี้เรามาเลือกแปลภาษาข้างล่างเห็นไหมคะตรงเป็นรูปโลกแปลภาษาเขาจะมีลูกศรเห็นไหมคะเลื่อนขึ้นมาก็จะมีจีนมีแปลเป็นจีนเป็นไทยเป็นเกาหลีเป็นอินโด คือเป็นภาษาที่เราต้องการอยากจะอ่านได้เลยเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ไว้แอลกอฮอล์ไว้นะคะพอเขาแปลออกมานะคะเป็นไทยก็แปลว่าผ้าเช็ดหน้าแอลกอฮอล์บางคำเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตัวนะคะไม่ตรงตัวหรือว่าไม่ถูกต้องเหมือนกับ Google นะคะลอกข้อความแล้วก็ไปแปลกับ Google อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ดีตรงไหนรู้ไหมเวลาที่คุณอยากจะพิมพ์เอกสารภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาไทยก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถถ่ายรูปเอกสารนั้นแล้วคุณสามารถคัดลอกตัวหนังสือแล้วก็ไปวางในแชทแล้วก็ส่งไปแล้วก็ไปจัดเรียงหน้าคุณได้ง่ายๆเลย